นี่ครับมีคนหาปลาด้วย ได้เยอะเปล่า ติดเยอะเปล่าปลา เหรอ มีคนหาปลาฮะน้ำคลองมันแห้ง น้ำแดงด้วย เพิ่งลงเหรอ โอ้ ตะข่ายกี่เส้นนะ วิ่งดีเลยครับเนี่ย ลมแรงเลย <laughs> เออ <laughs> เนี่ยครับเวลาเลี้ยว มันเป็นฝืนๆยังไงไม่รู้ มันเลี้ยวไม่ มันฝืนอ่ะ มันเป็นของขวางอยู่มัน ไม่ค่อยเข้าอ่ะ มันยาวเปล่าตัวมันยาว ตัวรถมันยาวไปหน่อยนึง อาการครับ รู้เลยเครื่อง ผ่านแล้ว วิ่งดีใช้ได้เลยแหละ เวลาเลี้ยว จะฝืนหน่อยหนึ่งเพราะว่าตัว มันยาวไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวตาอวบจะตัดย่นเข้ามาให้มันสั้นหน่อยหนึ่งครับมันยาวไปมันขวางเวลาเลี้ยว เดี๋ยวก็ผ่านนะครับ วิ่งดี แรงด้วย ตีนต้นไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ปลายไหลน่าดูเลย เพราะสเตอร์มันเล็กสเตอร์น่าจะเป็น32สเตอร์หลัง ข้างหน้า10นะคาร์ดตรงนี้คาร์ดแรงเหวี่ยงสเตอร์หลังเป็น32 ตาอวบไม่ได้ขี่นานนะ มันฝืนไปหน่อยนึง มันยาวไปต้องตัดย่นเข้ามา